FC นะครับ ช่องชัยชัยชาแนลนะครับ ร่วมต่อยอด 650 ล้านบาท สาธุนะครับ
สาธุ
ก็ FC ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ต่อยอดอีก 100 ล้านบาท สาธุ อันนี้อีกสี่วัด ไม่ใช่ใส่กระเป๋านะครับ ไม่ใช่แบ่งนะ โอ้ มีหลายอย่าง FC ย่าอาชินะครับ คุณย่าน้ำขิงนะครับ ต่อยอดกฐินอีก 500 ล้านบาท สาธุ แล้วก็ย่า 100 ล้านบาท แม่ดาแฟมิลี่อีก 100 ล้านบาท สาธุนะครับ ข้างหลังเตรียมเข้ามาเลยนะครับ ทุกคนเหนื่อย เริ่มเหนื่อย โอ้โห สงสัยจะยาว เจ๊แอนแดนไกลนะครับ แม่แอนแดนไกลกับค่อยบอกเจ้าแล้วอีก 1,000 ล้านบาท สาธุนะครับ อันนี้เราไม่รู้ของใครนะครับ ติดกระเป๋ามา 420 ล้านบาท สาธุนะครับ เงินถูกแขวนเมื่อคืน โอเค พี่ราตรีชัยสารนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ 1,000 ล้านบาท สาธุ จิเก๋อเจแปนนะครับ พร้อมด้วยครอบครัวนะครับ อีก 100 ล้านบาท สาธุ มี เอาชื่อมา ขอเอ่ยชื่อนะครับ ขอเอ่ยชื่อท่านที่ร่วมต่อยอดทุกเก้าวัดนะครับ ทั้งเก้าวัดนะครับ ก็จะให้ได้รับอานิสงส์กันทั้งหมดนะ คือคุณสุขใจสมิทนะครับ กฐินอีกเก้าวัดนะครับ แล้วก็เพชรสมรทีวีจากเสี่ยบอยนะครับ แล้วก็ FC ผ่านช่องย่าอาชีอีกนะครับ ไม่ประสงค์ออกนาม และคุณยายจันเต็งนะครับ โพธิยานะครับ กฐินเก้าต้นนะครับ ทั้งหมดนะครับ 1,500 ล้านบาท สาธุนะครับ แม่น้องหมิวนะครับ ช่อง YouTube อีก100 ล้านบาทอาสาธุ แม่อมพรแซ่พึงอีก 1,000 ล้านบาทอาสาธุ พี่แตงตังกวยอีก500 ล้านบาทอาสาธุ คุณนิดาอีก100 ล้านบาทอาสาธุ พี่วันอีก200 ล้านบาทอาสาธุ แม่สมหวังอีก100 ล้านบาทอาสาธุ พี่ยุ้ยยุพา มานะคุณอีก200 ล้านบาทอาสาธุ คุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับอีก500 ล้านบาทอาสาธุ ไม่ต้องแย่งกันนะครับได้ทำบุญทุกคน นะครับ คุณมณีจันทร์100 ล้านบาทคุณโย200 ล้านบาทแม่ออฟพ่อนิ่มอีก200 ล้านบาท สาธุนะครับ ป้าคองอีก200 ล้านบาทอาสาธุ คุณสิริพัฒน์สอน สิริพัฒน์สอนนะครับ200 ล้านบาทอาสาธุ ยายสมร ชาแนลช่อง YouTube อีก100 ล้านบาทอาสาธุ คุณยูยูอีก100 ล้านบาทอาสาธุ แม่บุญถินเจ้ยจำปาดงช่อง YouTube อีก100 ล้านบาทอาสาธุ ปันนี่นาลุงพลกับแม่หยก200 ล้านบาทอาสาธุ